สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Check Math by Check In วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เอาละครับมาดูโจทย์ข้อแรกของเรานะครับเขาบอกว่าการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดไว้ให้นะครับเขากำหนดเส้นตรง เอ บี ให้นะครับโดยนะครับอุปกรณ์ที่ต้องมีหลักๆเลยนะครับคือเจ้าตัวนี้นะครับวงเวียนนะครับตาอะไรก็ได้นะครับขอเป็นยี่ห้อดีๆหน่อยแล้วกันนะครับจะได้ใช้ทนทานเองโอเคมีวงเวียนเสร็จปุ๊บ มีดินสอมีไม้บรรทัดนะครับเออต้องมีสเกลนะครับโอเค อ่ะมาดูนะครับวิธีการทำของเราก็คือ เริ่มแรกนะครับเราต้องลากอ่าลากเส้นนะครับโดยที่เส้นตรงของเราเนี่ยที่ลากมาเนี่ยต้องยาวกว่าเส้นตรงต้นฉบับนั่นเองครับเราไม่รู้นะครับว่า เอ บี ของเรายาวเท่าไหร่เราก็ลากไปก่อนนะครับ ลากปื๊ด ลากไปเท่านี้โอเคทีนี้ผมจะกำหนดเป็นเส้นตรง x อ่าส่วนของเส้นตรง xz นั่นเองครับอ่ะตอนนี้ผมได้ส่วนของเส้นตรง xz มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นต่อไปนะครับเราจะเอาวงเวียนนะครับมากางนะครับให้มีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองเราก็วางวงเวียนไปที่จุดปลายด้านใดด้านหนึ่งนะครับปึ้ง ก็วางอีกที่หนึ่งนะครับ ปึ้งอ่ะได้แล้วครับทุกคนเห็นนะครับ โอเคพอเราได้แล้วครับเราก็เอาวงเวียนนั้นอะที่กลางเท่าเดิมนะครับห้ามขยับวงเวียนเด็ดขาดครับมาตั้งที่จุดปลายใหม่นะครับอ่าผมก็จะตั้งเป็นที่จุด x นะครับ นี่แล้วก็ผมก็จะกวาดวงเวียนไปนะครับปุ๊บ อ่าทีนี้แหละครับทุกคน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นจุดตัดตรงนี้นะครับผม จะเป็นจุดที่ทำให้เส้นตรงส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นมีระยะห่างเท่ากันผมจะตั้งกำหนดเป็น x y นะครับอ่า โอเค ทีนี้นะครับผมจะลบตรงนี้ออกนะครับ ปึ๊บ อ่ะทีนี้ผมจะได้ส่วนของเส้นตรง x y เท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วนั่นเองครับผม โอเคครับมาดูข้อที่สองครับเขาบอกว่าแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับก็คือข้อนี้เขากำหนดเป็นเส้นเส้นตรง เอ บี มาอีกแล้วนะครับทีนี้เราจะมาแบ่งครึ่งโดยใช้วงเวียนเหมือนเดิมนะครับผมที่เราจะกางวงเวียนพอประมาณนะครับโดยที่วงเวียนของเราเนี่ยจะต้องไม่กว้างไปแล้วก็ไม่แคบเกินไปนะครับให้ดูความเหมาะสมได้เลยนะครับที่ผมจะกางวงเวียนประมาณนี้นะครับอ่า จุดปลายนะครับเริ่มที่จุด A ก่อนนะครับมาจุดหมุนนะครับผมจะตั้งตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะกวาดไปครับ ปึ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับหนึ่งฝั่งต่อไปครับทำเหมือนเดิมนะครับโดยที่เราจะให้จุดหมุนอยู่ที่จุด B นะครับ ปักครับลงไปกวาด อ่ เป็นไงครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้ ทุกคนไม่เห็นนะครับ ผมจะซูมออกไปให้เห็นชัดๆทีนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเส้นตรงเราแบ่งครึ่งครับ ทุกคนเห็นจุดที่ตัดของส่วนของวงกลมตรงนี้ไหมครับอ่า เราจะลากเส้นนะครับ เราจะลากเส้นจากจุดปลายทั้งสอง ให้มาเชื่อมกันนั่นเองครับ จะลากแล้วนะครับ โอ้ ลากลงมานะครับ ทีนี้ จุดที่ตัดกัน บนส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางครับ เราจะให้เป็นจุด C นั่นเอง ทีนี้นะครับ เราจะได้เป็นเราจะได้สรุปว่า เอ ซี จะยาวเท่ากับ บี ซี นั่นเองครับผมอ่าการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดไว้ให้ก็ไม่ได้ยากใช่ไหมครับ ไปดูข้อต่อไปได้เลยครับ โอเคครับ มาดูข้อที่สามนะครับ คือสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้นะครับ โดยโจทย์ข้อนี้นะกำหนดเป็นมุม เอ บี ซี มาให้เรานะครับ เราจะ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกเราต้องวาดรังสีก่อนนะครับผมจะกำหนดรังสี มาหนึ่งเส้นนะครับ วาดบึ้ง นะครับประมาณนี้ เป็นรังสี Y Z นั่นเองครับ อ่ะทีนี้ต่อไปนะครับ ผมที่ขาดไม่ได้นะครับ ในการทำโจทย์ในครั้งนี้ก็คือ วงเวียนนั่นเอง ทีนี้ผมจะเอาวงเวียนนะครับ กลางพอสมควรพอประมาณอ่าจะกลางมากกลางน้อยก็ได้นะครับอ่ะเริ่มที่เอาวงกลมอ่าวงเวียนนะครับ ไปเป็นจุดหมุนที่จุด B นะครับ แล้วก็ พอมากะได้เลยครับพอประมาณนี้แล้วกัน โอเค จะลากขึ้นไปนะครับ อ่าทุกคนสามารถลากเป็นวงกลมอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาแค่นี้พอ โอเค ต่อไปเราจะกำหนดชื่อจุดตัดนะครับ จุดตัดตรงนี้เป็นจุด M กับจุด N ทีนี้วงเวียนที่ทุกคนกางไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ วงเวียนที่ทุกคนกางไปเมื่อสักครู่นี้ห้าม ห้ามไปทำอะไรกับมันนะครับ เอามาใช้แบบเดิมเป๊ะๆนะครับ ตั้งนะครับ เรามองเป็นภาพสะท้อนนะครับ มองเป็นภาพเดียวกันวางปึ้งนะครับ เอานี้มาวางแล้วจะวาดเหมือนกันนะครับ ลากครับลากอ่า ให้พอประมาณนะครับ ลากพอประมาณ จะลากเป็นวงกลมก็ได้นะครับ ไม่ติด โอเค ได้แล้วครับ อ้าวทำไงต่อครับทีนี้ ทีนี้นะครับ เราจะใช้วงเวียนนะครับ ไปตั้งที่จุด N นะครับ จุดตัด N นะครับ จนไปถึงจุด M นะครับ ตรงนี้ เห็นนะครับ อ่ะพอประมาณ เสร็จตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาวงเวียนที่มีขนาดเท่าเดิมนะครับ มาตั้งที่จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ ไป ลากไป อ่าทีนี้ครับเราจะได้จุดตัดเพิ่มมาครับ เป็นจุดตรงนี้หนึ่งจุด และจุดตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ผมจะให้จุดตรงนี้เป็นจุด Q และจุดตรงนี้เป็นจุด P นะครับ ทีนี้ครับ จะลากขึ้นไปนะครับ โดย อ่า ปึ๊บ เราลากรังสีอีกเส้นหนึ่งครับอ่าทีนี้เราก็จะได้ มุม เอ บี ซี เท่ากับมุม เอ็กซ์ วาย แซด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข้อนี้ไม่ยากเหมือนเดิมใช่ไหมครับ การใช้วงเวียนของเรา ไปดูข้อถัดไปได้เลยครับผม ในหัวข้อที่สี่นะครับ คือจะแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้นะครับ โดยข้อนี้นะครับ เราจะมีมุม เอ บี ซี มาให้นะครับ เราจะมาแบ่งครึ่งมุมกันโดยใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมครับ วงเวียนนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ทุกคนต้องไปมีมีนะครับตอนนี้ โอเค เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกเลยเราจะกางวงเวียนพอสมควรครับ กางมากกางน้อยแล้วแต่ความพึงพอใจของท่านนะครับผม เหมือนเดิมครับ ผมจะกางประมาณนี้ โอเคนะครับ กางประมาณนี้นะครับ ผมจะลากวงเวียนนะครับ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ ได้ไหมทุกคน ให้เป็นให้จัดให้ตัดตรงรังสี บี เอ กับรังสี บี ซี นะครับ โอเค ต่อไปผมจะตั้ง ชื่อจุดตัดตรงนี้ว่าจุด D กับจุดอะไรดีครับ จุด E นั่นเอง โอเค ได้ไหมครับทุกคน ต่อไปขั้นตอนต่อไปครับ ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระดาษปลิว ไม่ได้ยากครับ จะกางวงเวียนเหมือนเดิมครับ ทีนี้ก็ลองปรับวงเวียนตามความเหมาะสมของท่านดูนะครับ ผมจะกางมานี้ โอเค แล้วก็เริ่มที่จุด D เหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้เราจะ อ่า ให้จุดวงเวียนนะครับ ให้จุดปลายแหลมวงเวียนเนี่ยอยู่ที่จุด D นะครับ แล้วก็กางรัศมีวงเวียนพอสมควรนะครับ แล้วก็ลากมาตรงนี้นะครับ ระหว่าง รังสีสองเส้น อ่า ประมาณนี้ครับ ทีนี้วงเวียนกลางเท่าเดิมนะครับ ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม แต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนจุดปลายเป็นที่จุด E นะครับ เริ่มครับ กางไว้ปุ๊บ อ่า เรียบร้อยครับ หมดหน้าที่วงเวียนแล้วครับ เก็บวงเวียนได้ ทีนี้หน้าที่ของเราคือ การลากเส้นนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามุมมีขนาดเท่ากันครับ เราดูตรงนี้ครับ ที่จุดตรงนี้นะครับ นี่คือจุดตัด เราจะลากเส้นจาก B C นะครับ อ่า เราสามารถเริ่มลากได้เลยนะครับ ลาก ปึ้งนะครับ เรียบร้อย ทีนี้มุมตรงนี้ สมมติว่าถ้าตรงนี้มีขนาด x ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น x ส่วนสอง x ส่วนสอง องศานั่นเอง โอเคนะครับ ตรงนี้เข้าใจกันทุกคนนะครับ ข้อต่อไปครับผม โอเคครับสำหรับข้อต่อไปนะครับ เป็นการสร้างเส้นตั้งตั้งฉากนะครับ จากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ โดยนะครับ โจทย์ข้อนี้เขามีเส้นตรง เอ บี มาให้เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ขั้นแรกของเราคือเราจะกำหนดจุดมาหนึ่งจุดนะครับ ผมจะกำหนดเป็น ตรงนี้แล้วกันนะครับ ให้เป็นจุด P นะครับ อ่าผมผมต้องตรงนี้เป็นจุด P นะครับ ทีนี้ อุปกรณ์ที่ต้องใช้เหมือนเดิมครับผม ขาดไม่ได้วงเวียนของเรานั่นเองครับ โอเค ทีนี้เราจะเอาวงเวียนนะครับ อ่ะ กาง กางพอประมาณนะครับ โดยที่วงเวียนของเราเวลากางเนี่ยเราสามารถลากผ่านเส้นตรงเนี่ยสามารถมีจุดตัดได้สองจุดด้วยกันโอเคนะครับ จะกางประมาณนี้ด้วยกันคิดว่าน่าจะผ่านแล้ว โอเค แล้วก็ทำการลากวงเวียนได้เลยครับปื๊ด อ่าเห็นไหมครับเห็นเส้นไหมครับ ลองอีกสักทีนะครับ โอเคจะได้เส้นชัดๆโอเคทีนี้ ผมจะกำหนดจุดที่มันตัดกันนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้โอเคจุดที่มันตัดกันตรงนี้นะครับจะให้เป็นจุด A B C แล้วกันเป็น C แล้วก็ตรงนี้เป็นจุด D เรียบร้อยนะครับต่อไป วงเวียนอ่ากลับมาที่วงเวียนนะครับวงเวียนของเราเราจะกางพอประมาณนะครับโดยที่วงเวียนของเราเนี่ยจะต้องมากกว่าครึ่งหนึ่งของระยะห่างจาก C ไป D นะครับ ทีนี้ผมจะกางประมาณนี้โอเคน่าจะมากกว่าแล้วเนาะ จะลากลงมาข้างล่างนะครับทีนี้ผมจะลากลงมาข้างล่าง ลากมาประมาณนี้ครับ ตืดตืด โอเคเหมือนเดิมครับ วงเวียนของเราห้ามหุบนะครับอย่าเพิ่งหุบก่อนนะครับเราจะเอาวงเวียนเนี่ยที่เราใช้ฝั่งจุด C เนี่ยมาใช้ฝั่งจุด D บ้างนะครับ โอเคตั้งครับแล้วก็ เหมือนเดิมครับ อ่า เรียบร้อยครับหมดหน้าที่ของวงเวียนแล้วเก็บวงเวียนเหมือนเดิม ต่อไป เราก็ต้องมาทำจุดนะครับ จุดตรงนี้ ที่จุดตัดเนี่ยผมใช้เป็นจุด E นั่นเองนะครับ ต่อไปทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายลากเส้นนะครับจากจุด P มายังจุด E นะครับผมผมจะเช็คก่อนว่าสายตาผมตรงหรือเปล่า ปึ๊บ โอเค อ่าตอนนี้จุดตัดเป็นจุด Q นะครับเรียบร้อยครับทีนี้ เส้นตรง สองเส้นนี้ตั้งฉากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า ฟุบฟุบ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับสำหรับข้อนี้ ไปดูข้อต่อไปได้เลยครับผม โอเคครับมาถึงข้อสุดท้ายนะครับสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงนะครับทีนี้นะครับเราจะมาตั้งอ่ากำหนดจุดบนเส้นตรงไปพร้อมๆกันนะครับผมจะกำหนดเอาตรงนี้ดีกว่านะครับโอเคผมจะกำหนดตรงนี้นะครับเป็นจุด P นั่นเองอ่าตอนนี้เรามีจุด P เป็นจุดใดๆที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เช่นเดิมนะครับคือวงเวียนอีกแล้วนะครับผมอ่าเจอวงเวียนตลอดนะครับ และทีนี้ครับเราจะกางวงเวียนพอประมาณนะครับกางมากก็จะอาจจะทำให้เลยกระดาษได้แล้วก็กางพอสมควรนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ตั้งไปที่จุด P นะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็จะลาก เส้นตรงของเรานะเออลากวงเวียนของเรานะครับให้คลุม ตรงนี้ครับ อ่าวันนี้นะครับให้เกิดจุดตัด โอ้เรานะครับให้จุดตัดบนเส้นตรง นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะกำหนดเป็นจุด ตรงนี้นะครับ จะได้ผมจะซูมให้เห็นนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นจุด C นะครับ และตรงนี้เป็นจุด D นั่นเอง โอเค ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะกางเอารัศมีเอาวงเวียนนะครับ มากางเหมือนเดิมนะครับ กางรัศมียาวอ่าพอสมควรนะครับ โดยที่จุดปลายเนี่ยจะอยู่ที่ C นะครับ แล้วก็ให้สูงกว่า P นิดนึงก็ได้นะครับผม โอเค จะลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะทำการลากวงเวียนของเรานะครับ ตืดตืดประมาณนี้นะครับทุกคน ต่อไปที่จุด D ครับทำเหมือนกันเลยนะครับผม วางลงไปที่จุด D อ่าลืมบอกนะครับว่า วงเวียนห้ามไปทำอะไรนะครับ ต้องทำมีขนาดเท่ากับตรงที่เหมือนเราทำที่จุด C เลยนะครับผม เพราะเดี๋ยวไม่งั้นอาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนได้นั่นเองครับ โอ้ยไม่ลงจุด D นะครับ โอเค ทีนี้นะครับทุกคน ตรงจุดตัดตรงนี้นะครับ ตรงจุดตัดตรงนี้นะครับ ผมจะให้เป็นจุด E ทีนี้วงเวียนของเราใช้ไหมครับ ไม่ใช้แล้ว เอาไม้บรรทัดมาเลยครับ ไม้บรรทัดลงมาปึ้งนะครับ จะลากตั้งแต่จุด E จนถึงจุด P นะครับ โอเค ทีนี้ เออ นะครับ ทีนี้จะได้เป็นสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ บนจุดจุดหนึ่งไปยังเส้นตรงที่กำหนดให้นั่นเองครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ครูเชื่อเลยนะครับว่านักเรียนของครูเนี่ยจะเข้าใจไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย